หน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า สีแสนสวย สัปดาห์ที่ เก้า สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้ ครูเหน่งจะพาเด็กๆมารู้จักกับสีต่างๆกันค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้วเรามาดูภาพแล้วออกเสียงไปพร้อมกับครูเหน่งกันเลยค่ะ สีแดง สีแดง สีเหลือง สีเหลือง สีชมพู สีชมพู สีเขียว สีเขียว สีส้ม สีส้ม สีฟ้า สีฟ้า สีม่วง สีม่วง สีน้ำตาล สีน้ำตาล สีดำ สีดำ สีขาว สีขาว เด็กๆรู้จักสีต่างๆกันไปแล้ว ต่อไปเรามาทายสีของสิ่งต่างๆกันค่ะ ว่าแต่เอ๊ะ เด็กๆจะรู้ไหมนะว่าสิ่งของต่างๆรอบตัวเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของเล่น ของกิน ของใช้ มีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพแรกเป็นภาพรถค่ะเด็กๆ รถสีอะไร ใครรู้บ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ รถสีแดงนั่นเอง ต่อไปเป็นภาพกล้วยค่ะเด็กๆ กล้วยสีอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ กล้วยสีเหลือง ภาพต่อไปเป็นภาพเสื้อค่ะ เสื้อสีอะไรนะคะเด็กๆ ใครบอกครูเหน่งได้บ้าง เก่งมากๆเลยค่ะ เสื้อสีชมพู ต่อไปเป็นภาพเต่าค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเต่ามีสีอะไร เก่งมากๆเลย เต่ามีสีเขียวค่ะ ภาพต่อไปเป็นภาพส้มค่ะ เด็กๆจะบอกครูเหน่งได้ไหมนะว่าส้มมีสีอะไร เก่งมากเลย ส้มมีสีส้มนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นภาพสีเทียน สีเทียนแท่งนี้เด็กๆคิดว่าเป็นสีอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ สีเทียนแท่งนี้เป็นสีฟ้าค่ะ ต่อไปเป็นภาพองุ่นค่ะ เด็กๆคิดว่าองุ่นมีสีอะไรคะ เยี่ยมมากๆเลย องุ่นมีสีม่วงนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นภาพรองเท้านักเรียนค่ะ เด็กๆคิดว่ารองเท้านักเรียนมีสีอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ รองเท้านักเรียนมีสีดำค่ะ ภาพต่อไปเป็นภาพหน้ากากอนามัยค่ะ หน้ากากอนามัยมีสีอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ หน้ากากอนามัยมีสีขาวนั่นเองค่ะ ภาพสุดท้ายน่าทานมากๆเลย เป็นภาพโดนัท โดนัทสีอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ โดนัทสีน้ำตาลนั่นเอง ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ เด็กๆตอบถูกหมดทุกคนเลย เก่งมากๆ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วพบกับครูเหน่งได้ใหม่ในกิจกรรมครั้งหน้า สวัสดีนะคะเด็กๆ